ทุกสังคมในโลกนี้มันเจ็บปวดการเกิดมันเจ็บปวดทั้งนั้นกว่าแม่จะคลอดลูกออกมาได้มันเจ็บปวดประเด็นคือว่า
อืม
สังคมโดยรวมจะมีวุฒิภาวะมีสติแค่ไหน ที่จะทำให้การความเจ็บปวดเนี่ย มันน้อยที่สุด
อืม
least ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะฮะ เราไม่สามารถจะ รู้ได้หรอกว่าชนชั้นนำคราวนี้เนี่ยซึ่งเผชิญในฐานะผมเนี่ยชนชั้นนำเผชิญกับความท้าทายที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่า
ครับ
14 ตุลาด้วยซ้ำไปอาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่า
ครับ
14 ตุลาด้วยซ้ำไปจะยิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่า
ครับ
14 ตุลาด้วยซ้ำไปตอนนี้บอลอยู่ในขาเขาแล้วเขาจะเตะซ้ายหรือเตะขวา อันนี้เราบอกครับแล้วเขารัฐประหารใหม่เขาก็ทำได้ จริงไหม มันจะเป็นเทียนอันเหมือนก็ได้
อืม
มันจะเป็นแบบพม่าออกมาก็ได้ ถูกไหม
อืม
หรืออาจจะกลายเป็นประชาธิปไตยเต็มใบแบบเกาหลีใต้เปลี่ยนผ่านสำเร็จ
อืม
ในทศวรรษที่ 1980
มันเกิดได้หมด
มันเกิดได้หมด ถึงบอกว่ามันเป็น tipping point มันเป็น turning point มันเป็นจุดที่
ครับ
อึดอัดณปัจจุบัน
ครับ
แต่นี่เราต้องตระหนักรู้ว่ามันเป็นราคาที่สังคมเราต้องจ่ายผมขอแค่นี้แล้วกัน